สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เซลล์เจมส์ MG นะครับ จะมารีวิว รถกระบะ 4 ประตูออโต้นะครับผม คันนี้แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมตัวที่จะไปส่ง ที่โคราชนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผม คันนี้ตกแต่งมีซุ้มล้อให้นะครับ เห็นไหมครับ ซุ้มล้อใหญ่เลยนะครับผม แล้วก็ มีเบ้ารองให้นะครับ นี่เบ้ารองสวยครับ และที่สำคัญหนึ่งลูกค้าต้องการตัวนี้ครับ โลบาร์ครับ ตัวนี้ สวยงามมากทำให้ตัวรถมีมิติดุดันขึ้นนะครับ ครับผม ตอนนี้โปรโมชั่นกระบะตัว MG Extender ตอนนี้ของเราจัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์ได้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรทักมาได้นะครับ เบอร์ 092-5452223 นะครับ เดี๋ยวน้องเจมส์จะ รีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาตามที่อยู่ที่แจ้งไว้นะครับ สวัสดีครับผม